โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ กับช่อง You SK นะครับผมแล้วก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มชำระเงินด้วย True Money Wallet นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่หลาย ๆ คนนะครับ ที่แบบว่าเผลอลบวิธีการชำระเงินด้วย True Money Wallet แล้วไม่สามารถเพิ่มกลับคืนมาได้นะครับผม ก็คือเดี๋ยวพี่จะมาทำในคลิปนี้ให้ดูนะครับผมว่าวิธีแก้แก้ยังไงนะครับผม
แล้วก็คลิปนี้ที่พี่ทำก็มาจากเมนนีเลยนะครับผมพอดีเขาขอมานะฮะพี่ก็เลยแบบว่าทำเป็นคลิปนี้ให้ดูนะครับโอเคเราไปดูกันเลยก่อนอื่นนะครับให้เรามาที่แอป Play Store นะครับผม
แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาที่การชำระเงินนะครับผมแล้วก็มาที่วิธีการชำระเงินนะครับโอเคตอนนี้ของพี่มีเป็นแบบว่าปกตินะ True Money Wallet นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำการลบให้ดูนะครับผมแล้วก็จะดูว่าเรียกกลับคืนมาได้ไหมนะฮะโอเค ให้เรามาตรงนี้นะครับผมมาที่การตั้งค่าการชำระนะฮะ กดเข้ามาแล้วนะครับหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับผมเป็น True Money Wallet นะครับผมพี่จะทำการลบนะฮะ ปุ๊บลบเลยนะฮะ แล้วก็เรามาดูข้างล่างนะฮะโอเคไม่มีแล้วนะครับหายแล้วนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้นะครับเพิ่มวิธีการชำระเงินอย่าไปกดนะครับอย่าไปสนใจอะไรมันนะฮะมันไม่เกี่ยวนะฮะเราออกนะฮะออกไปที่การชำระเงินที่ใน Play Store เหมือนเดิมนะครับผมเห็นไหมครับตอนนี้มันยังอยู่นะเดี๋ยวพี่ขอรีแอปก่อน โอเคตอนนี้เรากลับเข้ามาใหม่แล้วนะครับผมแล้วก็ดูตอนนี้นะครับก็คือที่วิธีการชำระเงินตรงนี้มันหายแล้วนะครับชำระเงินด้วย True Money Wallet นะครับผมจากนั้นมันจะมาอยู่ข้างล่างนี่แทนนะครับ Link True Money Wallet นะครับผมก็คือกดเพิ่มตรงนี้นะฮะกดเพิ่มแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นเขียนว่าดำเนินการนะครับให้เรากดดำเนินการนะครับผมพอเรากดดำเนินการนะครับมันก็จะเชื่อมมาที่แอปของ True Money Wallet เลยนะครับผมแล้วก็ของใครที่แบบว่าให้ใส่รหัสก็ใส่รหัสถ้าใครที่แบบว่าสามารถสแกนลายนิ้วมือก็สแกนนะฮะพี่ขอสแกนแล้วกันนะครับผม หลังจากสแกนเสร็จก็นี่นะครับเป็นนโยบายของเขาอะไรแบบนี้เราจะอนุญาตไหมก็กดอนุญาตนะครับ หลังจากที่เราอนุญาตเราก็ดูบัญชีของใน Google นะฮะโอเค จากนั้นเห็นไหมล่ะครับตอนนี้วิธีการชำระเงินด้วย True Money Wallet นะครับผมมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับพี่ที่คอมเมนต์มานะครับแบบว่าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถเพิ่มได้เนี่ยของเขาจะมีปัญหาแบบไหนนะฮะก็ช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้หน่อยนะครับผมถ้าดูคลิปนี้อยู่นะฮะใช่บางทีมันอาจจะมีแบบปัญหาซับซ้อนอะไรเงี้ยผมจะหาวิธีมาแก้ได้อีกนะฮะโอเคก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เช่นกันเหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับยาฮู